สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหมายแม่น้ำอีก วันหนึ่งฮะผมมาเฝ้าปลาแรดนะครับ มาเฝ้าสามสี่วันแล้ว วันนี้วันที่สี่แล้วครับ เจอตัวแต่ไม่มีโอกาสได้ยิงครับ ไม่ได้ผมยิงไปทีนึงแล้วยิงไม่โดน แล้วอีกวันผมมากับ เอฟ ซี นี่อีกผมมากับ เอฟ ซี นี่อีกสองวัน เอฟ ซี นี่เอกเขาเจอเขาไม่ได้ยิง วันนี้ผมก็เลยมาแต่เช้าเพราะว่าพอสายๆแล้ว มัน ปลามันหายไป ผมก็เลยว่ามาแต่เช้าหน่อย เพราะว่าสายๆมันหายเราก็จะได้กลับ ถ้าไม่ไม่ได้ตัวไม่เจอตัวก็เราก็จะได้กลับไปทำงานอย่างอื่น วันนี้มาแต่เช้า พกข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวหมูกับไอ้ มะม่วง นี่ฮะ ที่เดิมผมเลยครับ เข้าที่เดิม โอ้น้ำแห้งลงไปเยอะเลย นี่แหละสวยเลย เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับผม มาครับนี่ ก็จะเป็นไม้กอไผ่ขึ้นอย่างนี้นะ ข้างล่างก็ นี่ครับ ที่ผมมายิงอ่ะ อะไรวะ เมื่อกี้ยังไม่ทันขึ้นยางชะโดขึ้นจิบนู่นเลย แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ น่าจะสักสามโล ขึ้นแอบจิบเลยเห็นเลย เดี๋ยวมาตามดูกันครับผมนี่เมื่อวานผมยิงไปไอ้นี่ยังอยู่เลยลูกดอกยังห้อยตรงแต่งแต่งยิงไม่โดนโดนใน ไม้ไผ่ไปเต็มลำเลย ยังแขวนไว้อยู่เลยครับเนี่ย วันนี้เลยมาเฝ้าใหม่เนี่ย กะว่าเช้าๆเนี่ย มันน่าจะ มีตัว นู่นไงลงไปแล้วนู่นไงลงไปแล้วนู่น เอาละเอาละเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บ ลุ้น คิดจิบนู่นเลยแล้วก็ลงไป เห็นหัวลงไปครับแต่ว่าไม่มั่นใจว่าใหญ่แค่ไหน แต่เผื่อมันมาโผล่แถวนี้ น่าจะโดน น่าจะโดน ไม่โดน โอ้ยไม่โดนอีก โดนไม้โอ้ อะไรกันไม้นักหนาวะ โอ้โหเฮ้ย โดนไม้อีก โอ้โหเว้ย เฮ้ยอะไรกับไม้นักหนาวะเฮ้ยกูเฮ้ยเมื่อวานก็ไม้ มันนี่ก็ดีดี มันนี่ก็ดีดี อ่า อืม จิบจิบ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ โอ้ย หาที่ไว้นี่ยาก ได้นะ โดนจนได้ โอเคเดี๋ยวลงไป เอาข้างล่างครับผม เอาไงวะ เอ้ย อุ้ยตัวโตอยู่เหมือนกันนี่หว่า มองจากข้างล่างมาตัวหน่อยเดียว โอ้ย เอ้ยใจเย็นมานี่ก่อนนะ เอาเรื่องกันนี่หว่าตัวนี้ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว โอ้สองโลอยู่ครับ โอ้ย เอาละนี่ฮะ สองโลอยู่ สวยงามครับ ที่แรกมองว่าตัวไม่ใหญ่นะ มาครับแต้มแรก โอ้ มาทีก็กว่าจะมาก็โอ้โห ผิดผิดตรงนู้นไปตัวหนึ่งน่าจะตัวใกล้ๆเคียงกันครับ หรืออาจจะใหญ่กว่าก็ไม่รู้ตัวนู้น ตัวหนึ่ง แล้วก็มาได้ตรงนี้แต่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ ไซส์สักโลหนึ่งผมเลยยังไม่ยิงไง กะว่าเดี๋ยวเผื่อมีตัวใหญ่ พอดีตัวนี้มาก็เลยเอาซะเลย ตามลุ้นกันต่อครับผมมีเวลาอีก แวบหนึ่ง น่าจะสักชั่วโมงได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน สิบโมงก็ต้องกลับแล้ว โดนว่าไม่รู้ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ขาดโอ้โห ขาดเลยครับ ไปโดนตัวไหนวะเนี่ย โอ้ใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ กระชากเดียวขาดเลย เรียบร้อย ใหญ่จัดครับเมื่อกี้ ทะลุเปล่าไม่รู้ โอ้โห โดนจนได้ ไม่รู้ทะลุหรือเปล่าไม่รู้ครับ เออ เห็นเลยล่ะว่าใหญ่จัด เรียบร้อยลูกดอกผม ลูกดอกก็ขาดสายก็ขาด อู้ใหญ่จัดครับ น่าจะโดนช่วงไอ้นี่มันอะ ช่วงเหงือกช่วงอะไรแหละ นี่ขาดง่าย ไม่มีโอกาสได้ได้ดึงเลยครับ โอ้ ได้เลย โอ้ยมีถ้ามีโอกาสได้ดึงก็ยังดีมันไม่มีโอกาสได้ดึงเลยอ่ะ มันกระชากทีเดียวหลุดไปเลยปึ๊ดเลย โอ้ พอเลยครับ มันหมดเวลาแล้วด้วย โอ้ ได้ฮะ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้เบลอเลย หันมาเจอพอดีโอ้โห หัวโหนกลงค่อยๆลง ไปครับ กลับดีกว่า ใช้ยางแดงตัวนี้ยิงก็ดีแล้ว นิ่มๆหน่อย สิบห้าแรงเกิน <laughs> ปัก เอาแบบปักคาไว้อย่างเงี้ยนะ อันนี้ ทะลุแล้ว น่าจะเข้าช่วงเหงือกมันแหละครับ ถึงได้ขาดเลย จะได้ ไปครับผมกลับก่อน ทำงานแล้วเดี๋ยว บาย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 เย็นๆเดี๋ยวออกใหม่ครับผมน่าจะไปเลาะตามคลองดีกว่า คงตอนนี้คงยังไม่ได้มานี่แหละมันไกลครับ แต่ไปเลาะคลองแถวบ้านดีกว่า เอา บอกว่าหลุด อ๋ออยู่อยู่ เฮ้ย น่าจะตัวใหญ่อยู่แล้วนี่ เอาเรื่อง มันหนักอยู่ เพราะว่ามันหนักอยู่ นั่นไง หนักอยู่ครับไม่ สวยงาม อ้วนปักเลย งาม ตึงแตบ ขยับมาอีกที่หนึ่งนะ ตรงนั้นขึ้นลงลำบาก มันเย็นแล้วด้วย ก็เลย วนๆกลับบ้าน ขยับมาอีกที่หนึ่งนะ ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน สวยงาม ตัวสวยเลยครับ ไหนลูกดอด นู่นล่าง โอ้ย นี่ หนึ่งแต้ม สองแต้มฮะ เย็นนี้ สองที่สองตัว โดดเข้าไปเลี้ยว อะไรไม่รู้ ปลาช่อน ไม่รู้ปลาช่อนหรือปลาโดไม่รู้ ปลาโดก็ลูกมันเลยแหละ เชิบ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  ไปแงวนั่นไงกูว่าแล้วไง <laughs> ลูกปลาโดปัก จนได้ ลูกปลาโดปัก โอ้เข้าตา เนี่ยอุ้ย นี่ ปักเลย <laughs> ไปครับผม กลับดีกว่างั้นโห สามแต้มอะช่อนสอง รอบเย็นเนี่ยเนาะช่อนสอง แล้วก็ลูกชะโดอีกหนึ่ง สามแต้มอะ ครับรอบเย็นนี้ ไปครับผมกลับก่อนพอได้แล้วกับข้าว แต่ตัวนี้ผิดพลาดทางเทคนิคไปนิดหน่อย ไม่ใช่เทคนิคผิดพลาดทางสายตา <laughs> ไปครับผม กลับก่อนแล้วครับ